สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่3เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะเอาละชาวราศีกุมมาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะดวงชะตาของท่านค่ะในช่วงครึ่งปีหลังของปี65ตั้งแต่เดือนมกราคมยาวไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะคะช่วงนี้ท่านจะโชคดีจริงหรือไม่ และที่สำคัญช่วงต้นปีและปลายปีท่านยังจะมีอุปสรรคเหมือนเดิมไหมหรือว่าอุปสรรคน้อยลงหรือมากขึ้นนะคะเรารู้เรื่องหน้าเราจะได้มีสติและ เราจะได้ตั้งรับกับทุกๆเรื่องได้ทันเวลานะคะหากว่าภายภาคหน้าสิ่งที่เรารู้ในคลิปนี้เกิดขึ้นกับท่านจริงๆนั่นเองค่ะคลิปนี้จะบอกเรื่องของการงานการเงินเป็นหลักนะคะเรามาเริ่มที่การงานก่อนค่ะเป็นอันดับแรกช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะชาวราศีกุม ท่านต้องต่อสู้ฟันฝ่าพอสมควรมีทุกรสชาติเลยทีเดียวค่ะ ต้องมีความพยายามชนิดหืดขึ้นคอกว่าจะสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะไม่ค่อยจะได้สัมผัสกับงานง่ายๆหรือว่างานสบายๆเหมือนคนอื่นเขางานที่เจอมีทั้งงานยากท้าทายความสามารถหากติดขัดมีปัญหา คนที่จะแก้ไขส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นท่านผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ท่านรู้จักจะนึกถึงท่านทันทีหากว่า งานนั้นมีปัญหาหรือว่ามีการผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะและมักจะมีงานด่วนๆมาที่ไรเร่งงานจะเอาทันทีชนิดมีเวลาทำแค่ไม่กี่ชั่วโมงและคนรอบข้างก็คอยที่จะก่อกวนขัดแข้งขัดขาคอยจ้องแต่จะทำให้ท่านเสียหายหายนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรหรือว่าทำอาชีพอะไรก็ตามช่วงต้นปีที่ผ่านมาท่านจะเป็นประมาณนี้นะคะเรียกได้ว่าทำดีไม่ได้ดีมีบางช่วงโดนแย่งผลงานโดนตัดหน้าก็หลายครั้งนะคะ หรืออยู่เฉยๆเขาก็หมั่นไส้ชีวิตเหมือนจะไม่รอดแต่รอดมาได้นะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าคนดีอย่างท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะท่านก็มีความพยายามและอดทนในช่วงที่ผ่านมาเข้มแข็งมากเคยท้อแท้แต่ก็ไม่ถอยทีนี้ช่วงครึ่งปีหลังฟ้าเปิดดวงชะตาพลิกฟื้นนะคะหลายอย่างท่านจะค่อยๆดีขึ้นหน่วยเพิ่มขึ้นนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าช่วงครึ่งปีหลังท่านเริ่มเอาจริงเอาจังกับงาน มีพลังบวกมีกำลังใจดีๆ หากท่านทำมาค้าขายหรือว่าท่านทำธุรกิจ ช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยและถี่ขึ้นนะคะ จะมีการติดต่อพูดคุยเจรจากับผู้คนเพิ่มมากขึ้น จะได้รู้จักคนเพิ่มขึ้น เริ่มขยับขยายเพิ่มช่องทางการขาย ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้ยอดขายเพิ่มขึ้น ช่วงนี้ไอเดียใหม่ๆที่ท่านลงมือทำนะคะ ชาวราศีกุมภ์มักจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือผลักดันและให้โอกาส ท่านจะมีคนคอยให้กำลังใจนะคะ ดวงเริ่มดีผู้คนก็เริ่มยอมรับในฝีมือ และจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเป็นระยะระยะค่ะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องของการเงินเรื่องส่วนตัวด้วยนะคะ และที่สำคัญท่านจะได้เข้าไปแก้ไขกับปัญหาใหญ่ๆหลายครั้ง และในช่วงครึ่งปีหลัง ท่านจะมีการโยกย้าย บางท่านจะย้ายงานจากอีกบริษัทหนึ่งไปทำอีกบริษัทหนึ่ง หรือว่าทำงานบริษัทเดิมที่เดิม แต่ย้ายสาขาย้ายส่วนย้ายฝ่ายใกล้ๆสาขาเดิมก็ว่ากันไป จะได้ย้ายที่อยู่อาศัยตามงานที่ท่านทำ หรือย้ายที่อยู่อาศัยเพราะท่านไปอยู่ที่แห่งใหม่เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่ท่านอยากจะทำนะคะ บางท่านจะเป็นการย้ายสาขาย้ายอาชีพไปเลยก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ย้ายงานย้ายอาชีพนะ บางท่านก็อาจจะออกจากงานประจำเพื่อไปเป็นนายของตัวเองทำอาชีพที่ตัวเองอยากจะทำ บางท่านย้ายจากบ้านเช่าไปอยู่บ้านของตัวเองก็มี บางท่านย้ายกลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิดเมืองนอนก็มีด้วยเช่นเดียวกัน แต่ช่วงนี้ข้อดีของท่านนะคะและถือว่าเป็นข้อเด่นเลยก็คือว่าไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นอะไรก็ตาม เริ่มต้นใหม่ที่ไหนก็ตาม คนจะเมตตาช่วยเหลือดีกว่าช่วงที่ผ่านมา บางทีอยู่เฉยๆก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยโดยที่ท่านนั้นไม่ได้เอ่ยปาก จริงหรือไม่คอยสังเกตดูก็ได้นะคะ จะมีเหตุให้ท่านต้องโยกย้ายในช่วงระยะเวลานี้ คนก็จะเมตตาอุปถัมภ์มุ่งหวังอยากจะทำสิ่งใดในช่วงที่ผ่านมา หากท่านไม่ถอดใจเสียก่อน ท่านจะมีโอกาสได้ลงมือทำในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ อยากย้ายงาน อยากทำงานพิเศษ ท่านจะได้ทำอย่างแน่นอนค่ะ งานดีเงินก็ดีในช่วงครึ่งปีหลัง รายรับจะดีขึ้น จะมีโชคลาภเรื่องของการเงินนะคะ หลายครั้งค่ะ ท่านจะได้เงินแบบไม่คาดหวังว่าท่านจะได้ แต่พอลงมือทำกลับได้เฉยเลยนะคะ จะมีโอกาสได้เงินเพิ่มจากงานประจำนั่นเองค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น มีเงินพิเศษเพิ่มเข้ามา หรือว่ามีเงินบางอย่างเพิ่มขึ้น หากมีการสอบแข่งขันหรือมีการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ท่านจะเป็นหนึ่งในคนที่โชคดีนะคะ ฉะนั้นขอให้ท่านขยัน มุ่งมั่นตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่ อุปสรรคเยอะนะคะและยากด้วย จะมีคนหมั่นไส้เพิ่มขึ้น ช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรหรือว่าทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ผู้หญิงผิวเข้มจะทำให้คุณจะมาให้คุณและโทษแก่ท่าน เขาจะหวังดีหรือไม่หวังดีถึงเวลานั้นท่านจะสัมผัสได้เอง ท่านจะมีเซนส์ท่านจะสัมผัสได้ว่าผู้หญิงคนนี้จะมาในคราบของคนดี หรือ เขาจะมา ในลักษณะที่ว่า ดีเฉพาะต่อหน้าลับหลังแทงไม่ยั้งหรือว่าทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ หรือผู้หญิงคนนี้มาเพื่อที่จะนำสิ่งดีๆมาให้ท่าน มาเพื่อที่จะคอยช่วยเหลือท่าน ถึงเวลาท่านจะสัมผัสได้นะคะ หากท่านเป็นผู้ชายหรือว่าหากท่านชายที่เกิดในราศีกุมภ์นะคะ ก็ให้ระมัดระวังผู้หญิงคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นมือที่3เขาจะพยายามมาแทรกกลางระหว่างท่านและคู่ครอง ขอให้ท่านระมัดระวังนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ ผู้หญิงผิวเข้มจะนำพาซึ่งสิ่งที่ไม่ดีและสิ่งที่ดี ถึงเวลานั้นท่านจะสัมผัสและรับรู้ได้ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ขอให้ท่านนั้น จงเชื่อมั่นในตัวเองจะตัดสินใจอะไร ก็ให้อยู่บนพื้นฐานของความ เป็นจริงนะคะ จะช่วยเหลือใครจะไว้ใจใครก็ให้ ใช้ สติปัญญา และขอให้ท่านนั้น ใช้ประสบการณ์ ในช่วงที่ผ่านมาตัดสินคนคนนั้นนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ค่ะท่านยิ่งเจริญก้าวหน้าคนยิ่งอิจฉา ช่วงครึ่งปีหลังให้ระมัดระวังคนในที่ทำงานให้มากๆ อย่าเชื่อใจใครง่าย ให้ฟังหูไว้หู รับฟังอย่างมีสติ อย่าออกหน้าออกตาช่วยเหลือคนอื่นมาก เดี๋ยวจะเดือดร้อนซะเองนะคะ พยายามอย่าเล่าหรือว่าระบายอะไรให้ใครฟัง เขาจะนำไปขยายต่อความลับจะถูกเปิดเผยนั่นเองค่ะ ในช่วงระยะเวลาครึ่งปีหลังนี้นะคะ ข้อดีค่ะ ท่านจะได้รับผิดชอบอะไรใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ ความขยันของท่านผู้หลักผู้ใหญ่จะไว้ใจผลักดันสนับสนุน ท่านจะได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น และเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือท่าน ภาพรวมของท่านนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง การเงินที่ท่านจะได้เพิ่ม หลักๆจะมาจากน้ำพักน้ำแรง หรือว่ามาจากสติปัญญา มาจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง แต่ว่าการเงินของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ บางช่วงจะมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนซึ่งจะได้มาโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงว่าจะได้ แต่ว่าการเงินดีขึ้นท่านจะยังไม่ถึงขั้นได้เก็บออมนะคะ แต่สิ่งดีๆที่เข้ามาเพิ่มก็คือว่าท่านจะมีโอกาสได้ของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน บางท่านก็อาจจะเป็นสิ่งของอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าทีวีตู้เย็น หรือบางบ้านอาจจะเป็นพัดลมหม้อหุงข้าว หรือท่านจะมีโอกาสได้เปลี่ยนโทรศัพท์ ได้เปลี่ยนอุปกรณ์การทำงานบางอย่างก็เป็นไปได้ หรือจะได้ซื้อข้าวของที่มีค่า มีราคาที่ท่านอยากจะได้อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กโทรศัพท์ทองคำเสื้อผ้ารองเท้าที่มีราคาอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะท่านจะได้ไปในที่ที่อยากจะไปอยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวรายจ่ายของท่านจะสูงขึ้น แต่รายรับจะดีขึ้นและท่านจะได้ทรัพย์สินบางอย่างเข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นบ้านรถที่ดินนะคะหากท่านทำธุรกิจธุรกรรม กับสถาบันการเงินโอกาสจะผ่านก็มีสูงมากที่ผ่านมาติดติดขัดขัดทั้งที่พร้อมทุกอย่างจะได้ก็ไม่ได้นะคะ ทั้งที่พร้อมทุกอย่างทำไมไม่ได้สักทีมันเหมือนมีอะไรมาขัดขวางแต่ว่าช่วงนี้ท่านจะได้มาครอบครองนะคะช่วงครึ่งปีหลังท่านก็ยังคงเหนื่อยมากงานรัดตัวคนก็คอยจะจ้องทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงอุปสรรคยากและหินแต่ท่านจะดีขึ้นจนท่านสังเกตได้ด้วยตัวเองเลยทีเดียวค่ะขอบอกล่วงหน้านะคะว่าคำว่าดีขึ้นจะแตกต่างกันออกไปทุกอย่างจะดีขึ้น มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของท่านเป็นหลักนะคะชาวราศีกุมภ์เอาใจช่วยนะคะขอให้ชาวราศีกุมภ์ค่ะช่วงครึ่งปีหลังดวงดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยและขอให้ทุกท่านนั้นดวงดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเช่นเดียวกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ